นิทานเรื่อง เด็กชายกับหมาน้อยจอมชน ตอนที่1จุดเริ่มต้นของมิตรภาพ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีเด็กชายชื่อ น้อย เป็นเด็กที่มีจิตใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง ขณะเดินเล่นใกล้ตลาด เขาได้ยินเสียงคนบ่น และเสียงของสิ่งของหล่นกระจัดกระจาย เมื่อเดินเข้าไปดูเขาพบกับหมาน้อยตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งซุกซนไปทั่ว มันชนแผงลอยจนข้าวของตกกระจายผู้คนในตลาดต่างโวยวายและไล่มันออกไป เจ้าหมาน้อยมีขนสีน้ำตาลดวงตากลมโต แต่ดูสับสนและหวาดกลัว มันไม่มีปลอกคอและดูเหมือนเป็นหมาจรจัด น้อยสังเกตว่าหมาน้อยตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร แต่มันคงแค่หิวและต้องการความช่วยเหลือ หลังจากที่ทุกคนไล่มันไป น้อยเดินตามเจ้าหมาตัวนั้น จนเจอมันแอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันมองน้อยด้วยสายตาเศร้าสร้อย น้อยตัดสินใจแบ่งขนมปังในมือให้มัน มันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆกินอย่างหิวโหยน้อย ตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าชน เพราะนิสัยชอบชนสิ่งของของมันแม้ชาวบ้านจะไม่ชอบ และพยายามบอกให้น้อยอย่ารับเจ้าชนมาเลี้ยง แต่น้อยกลับเชื่อมั่นว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เขาพามันกลับบ้านตั้งใจดูแล และให้ความรักพร้อมสัญญากับตัวเองว่า เขาจะทำให้เจ้าชนเป็นหมาที่ดีและได้รับความรักจากทุกคนในหมู่บ้าน ตอนที่2การฝึกฝนที่แสนท้าทาย นับตั้งแต่วันที่น้อยพาเจ้าชนมาอยู่ด้วยกัน บ้านของเขาก็ไม่เคยเงียบสงบอีกเลย เจ้าชนยังคงซุกซนและชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าผ้าของแม่โอ่งน้ำหน้าบ้าน หรือแม้กระทั่งจักรยานของพ่อ น้อยรู้ว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ เจ้าชนคงไม่เป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน เขาจึงตัดสินใจเริ่มฝึกมันน้อย เริ่มต้นด้วยการสอนคำสั่งง่ายๆ เช่น หยุด และ นั่ง แต่เจ้าชนกลับไม่ค่อยฟัง และวิ่งชนทุกอย่างเหมือนเดิม น้อยไม่ยอมแพ้ เขาเปลี่ยนวิธีการโดยใช้ของเล่นลูกบอลสีแดง เพื่อดึงความสนใจของเจ้าชน เมื่อเจ้าชนทำตามคำสั่งได้น้อย ก็ให้ขนมเป็นรางวัล อย่างไรก็ตามการฝึกเจ้าชนไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งมันก็ฟังและทำตามคำสั่ง แต่บางครั้งมันกลับวิ่งเล่นจนลืมทุกอย่าง น้อยต้องใช้ความอดทน และพยายามหาวิธีใหม่ๆ เช่น การเล่นเกมที่ให้เจ้าชนเรียนรู้การหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือการฝึกเดินข้างๆ โดยไม่ชนสิ่งของมีวันที่น้อยรู้สึกเหนื่อย และท้อใจ แต่เขาไม่เคยแสดงออกให้เจ้าชนเห็น เขาเชื่อว่าความรักและความพยายามจะทำให้เจ้าชนเปลี่ยนไปได้ ระหว่างการฝึก น้อยเริ่มสังเกตว่า เจ้าชนเริ่มตอบสนองต่อคำสั่งดีขึ้นทีละนิด และเริ่มหลีกเลี่ยงการชนสิ่งของ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เจ้าชนเริ่มเรียนรู้และปรับตัวได้ น้อยเองก็ได้เรียนรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงใครสักคนต้องใช้เวลา ความอดทน และความเข้าใจ ทั้งสองเริ่มสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในระหว่างการฝึกฝนนี้ ตอนที่ 3 เหตุการณ์ในตลาด วันหนึ่งน้อยตัดสินใจพาเจ้าชนไปเดินเล่นที่ตลาดในหมู่บ้าน เพื่อให้มันได้คุ้นเคยกับผู้คนและสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เขามั่นใจว่าเจ้าชนที่เขาฝึกมาหลายสัปดาห์เริ่มเชื่อฟังคำสั่งมากขึ้น เมื่อไปถึงตลาด บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยเสียงแม่ค้าตะโกนขายของ และกลิ่นหอมของอาหารเจ้าชนดูตื่นเต้น และเริ่มกระดิกหางไม่หยุด แต่น้อยยังคงจับสายจูงไว้แน่น และเตือนมันให้เดินช้าๆทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี จนกระทั่งเจ้าชนเห็นกองผลไม้ที่วางเรียงกันบนแผงลอย มันตื่นเต้นและพุ่งตัวไปชนแผงผลไม้จนทุกอย่างกระจัดกระจาย ฝรั่งมะม่วงและส้มกลิ้งลงพื้นสร้างความวุ่นวาย ผู้คนเริ่มหันมามองและแม่ค้าก็เริ่มโวยวาย ดูหมาของเธอสิ มันทำลายของหมดแล้ว แม่ค้าคนหนึ่งตะโกนอย่างไม่พอใจ น้อยรีบเข้าไปช่วยเก็บผลไม้ที่หล่นลงพื้น พร้อมขอโทษแม่ค้า และทุกคนที่ได้รับผลกระทบ เขาบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหาย และพยายามอธิบายว่า เจ้าชนยังอยู่ในช่วงฝึกฝน เจ้าชนยืนอยู่ข้างๆน้อย มันดูเหมือนจะรับรู้ว่าตัวเองทำผิด เมื่อเห็นน้อยก้มหน้าก้มตาเก็บผลไม้ มันค่อยๆใช้จมูกช่วยดันผลไม้มากองไว้ด้วยท่าทางน่ารัก ทำให้หลายคนเริ่มเปลี่ยนจากความโกรธเป็นรอยยิ้ม หลังจากเหตุการณ์นี้น้อยพาเจ้าชนกลับบ้าน เขาสอนมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่จริงจังว่าในครั้งต่อไปต้องระวังให้มากขึ้น เจ้าชนดูเหมือนจะเข้าใจ และน้อยก็สังเกตว่ามันเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นในวันต่อๆมา แม้เหตุการณ์ในตลาดจะสร้างความวุ่นวาย แต่มันกลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทั้งน้อยและเจ้าชน ที่จะช่วยให้พวกเขาเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน ตอนที่ 4 การพิสูจน์ความสามารถ ในคืนหนึ่งที่พระจันทร์ส่องแสงจางๆ หมู่บ้านเงียบสงบตามปกติทว่าน้อย กลับได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากลานกลางหมู่บ้าน เจ้าชนที่นอนอยู่หน้าบ้านก็เริ่มกระดิกหูและส่งเสียงขู่ต่ำๆ มันลุกขึ้นและเห่าดังจนปลุกน้อยให้ตื่น น้อยรีบออกไปดูพร้อมกับเจ้าชนเขาพบว่ามีกลุ่มโจรแอบเข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อขโมยสิ่งของ พวกโจรกำลังพยายามขนของจากยุ้งฉางของชาวบ้าน น้อยรู้ว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่าง เขาตัดสินใจเรียกเจ้าชนให้ช่วย ชน ไปกันเถอะ น้อยพูดพร้อมปลดสายจูงเจ้าชนพุ่งตัวออกไปด้วยความรวดเร็ว มันวิ่งเข้าไปชนกลุ่มโจรจนพวกเขาเสียหลักล้มสิ่งของหลุดจากมือ ความอลหม่านเริ่มขึ้นโจรพยายามจะหนี แต่เจ้ชนเห่า ขู่และวิ่งไล่ พวกมันตกใจจนวิ่งกระเจิงออกจากหมู่บ้าน แม้ในระหว่างการไล่โจรเจ้าชนจะชนถังน้ำและทำของล้มระเนระนาด แต่ครั้งนี้ไม่มีใครต่อว่าทุกคนมองเห็นความกล้าหาญและความตั้งใจของมัน น้อยเองก็ช่วยชาวบ้านจัดการเก็บของที่ตกหล่น และเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟัง ถ้าไม่มีเจ้าชนเราคงจับโจรไม่ได้ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นเจ้าชนกลายเป็นฮีโร่ในค่ำคืนนั้น แม้จะเคยสร้างปัญหามากมาย แต่ครั้งนี้มันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันสามารถใช้ความสามารถพิเศษของมันในทางที่ดีได้ น้อยรู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าชนมาก เขาลูบหัวมันเบาๆ และพูดว่า เก่งมาก เจ้าชนนายทำได้ดีจริงๆ จากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มมองเจ้าชนในมุมใหม่ พวกเขาไม่เพียงยอมรับมันแต่ยังรู้สึกขอบคุณมันที่ช่วยปกป้องหมู่บ้าน เจ้าชนเองก็ดูเหมือนจะภาคภูมิใจและมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ตอนที่ 5 หมาน้อยฮีโร่ของหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์ที่เจ้าชนช่วยขับไล่โจรออกจากหมู่บ้าน ชื่อเสียงของมันก็แพร่กระจายไปทั่ว ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มมองเจ้าชนในมุมที่แตกต่างไป จากหมาน้อยจอมชนที่เคยสร้างปัญหา มันกลายเป็นฮีโร่ตัวจริงที่ทุกคนรักและภูมิใจ ชาวบ้านเริ่มมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ ให้เจ้าชน เช่น กระดูกหมูขนม และบางคนก็ช่วยลูบหัวมันด้วยความเอ็นดู แม้แต่แม่ค้าผลไม้ที่เคยโกรธ มันยังกล่าวชมและให้อภัย เจ้าชนเองก็ดูจะมีความสุขมาก มันไม่ซนเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว และเริ่มปรับตัวให้เข้ากับหมู่บ้านได้อย่างกลมกลืน น้อยรู้สึกภูมิใจในตัวเจ้าชนเขาไม่เคยคิดว่า สิ่งที่เริ่มจากความสงสารและความตั้งใจเล็กๆ ของเขาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของทั้งเขา และเจ้าชน เขาเชื่อว่าความรักความอดทน และการไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้เจ้าชนกลายเป็นหมาที่ทุกคนรัก น้อยและเจ้าชนกลายเป็นคู่หูที่ทุกคนในหมู่บ้านคุ้นเคย ไม่ว่าจะไปตลาดช่วยงานชุมชน หรือแค่เดินเล่นในทุ่งนาทั้งสอง ก็มักจะอยู่ด้วยกันเสมอ พวกเขาแบ่งปันทั้งความสุขและความท้าทาย และพร้อมเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปน้อย เริ่มฝึกเจ้าชน เพิ่มเติม เช่น การเฝ้าบ้าน การช่วยงานในไร่ และแม้แต่การช่วยเด็กๆในหมู่บ้าน เก็บลูกบอลหรือของที่หล่น เจ้าชนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง ในค่ำคืนหนึ่งที่ท้องฟ้าสดใสน้อย นั่งลูบหัวเจ้าชนใต้แสงจันทร์ เขามองมันด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรัก และพูดเบาๆว่า นายเป็นมากกว่าหมา นายคือเพื่อนแท้ของฉัน เจ้ชนกระดิกหางอย่างมีความสุข เสียงลมพัดผ่านไปพร้อมกับการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของน้อย และเจ้าชน ชีวิตที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความรักและการผจญภัยครั้งใหม่ในวันข้างหน้า